เดี๋ยวเฮาพาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศข้าวนาปรังเนาะ บรรยากาศข้าวนาปรังของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ เป็นจั่งใด ป๊าด พุ้นน่ะ บรรยากาศข้าวนาปรังเนาะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ ที่ว่าเฮามาเบิ่งเพิ่นเอาปลาเนาะ ลงปลาเนาะ อันนี้ก็คือคนมาลงปลาที่รถคนที่มาลงปลา อันนี้ก็คือหนองปลา หนองปลาคนที่มาหาปลาพุ้นน่ะ พี่น้อง เต็มเลย คนที่มาหาปลาเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็สิไป พาไปเอา ไปเอาน้ำอยู่รถมากิน อันนี้พาไป ย่างไป บ่แม่นว่าลืมเด้ มันหอบอุปกรณ์หลายสิ่งหลายแนวโพด หอบอุปกรณ์หลายสิ่งหลายแนว ก็เลยบ่ได้เอาลง โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาบ่แม่นน้อยๆ เนาะ อยู่หนองนี่ อันนี้ก็น้ำที่เพิ่นเอาลงมาในขอบสระ ขอบไฮ่นา ขอบไฮ่นาเนาะ
แม่น บัตร 100 เดียว แต่ว่าไปแล้วบ่มีปลา ค่อยจริงมากเลย
นี่ก็เซียนปลาเซียนแหเนาะ เพิ่นสิมาลงปลาบ่ ซั่นน่ะว่า มันฮ้อนแฮงพี่น้อง อากาศช่วงนี้ฮ้อนอีหลี บ่คือ แต่ว่ามื้อวานนี่ โอ้ย ฝนลมพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนทั้งลมเนาะ ไฟฟ้าก็ดับพุ้นเด้ ไฟฟ้าก็ดับพุ้นเนาะ เดี๋ยว มาเอาคันฮ่มอีกจักอันก่อน เพราะว่ามันฮ้อน โทรศัพท์ฮ้อนสิถ่ายทำบ่ได้เนาะ อันนี้ก็ท่งไฮ่ท่งนา นาข้าวนาปรัง ข้าวนาปรัง จั่งใดคือได้ขึ้นมาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
สะดุ้งห่างมันบ่คา บ่ ปลายกก็บ่ได้
โอ้ ปลาน้อยแม่นบ่ เพิ่นเอาสะดุ้งห่างมาว่าซั่นว่า แต่ว่าปลามันโตน้อยกว่าพี่น้อง เพิ่นได้สิไปเปลี่ยนเอาสะดุ้งถี่ ได้สะดุ้งห่างมา เพิ่นว่ามันบ่ได้ปลาเพิ่นว่า เพิ่นสิไป <laughs> เปลี่ยนเอาสะดุ้งถี่มาบ่